สวัสดีครับพี่น้องบรรยากาศยามเย็นครับผม <laughs> เนี่ยครับเรายังคง ทำงานอยู่ครับผม เที่ยวสุดท้ายนะ กับเสี่ยเจมส์ แม่ อันนี้
ใส่ดินเข้าบ้านน่ะ
ฮะ
ใส่ดินเข้าบ้านน่ะ
ใช่แล้ว เที่ยวสุดท้ายก็เห็นกันว่าพอแล้วไม่ใช่เหรอ
ครับ เพราะว่าแกให้เอาไปเทที่บ้านแก
อ๋อเมื่อกี้ก็จะเอากลับบ้านเลยตนึกบอก ไปช่วยก่อนว่า <laughs> นึกว่าไปเที่ยว อ่ะสุดท้ายแล้วครับผม รอบสุดท้ายยามดึกเราก็ยังทำงาน คันสวย ทีมงานพรพระอรหาในหน้าเลดกับน้องเจมส์สุดหล่อนะฮะสวยงาม ออกตัวแล้วครับผมเดก้า195โอ้โห เต็มพิกัดครับเที่ยวสุดท้าย เอาว่าไงครับเสี่ย <laughs> ยามเย็นครับผมเที่ยวสุดท้ายครับผม ยี่ก็ผ่านไปครับ เสี่ยเจมส์นะฮะ เนี่ยครับ นี่ก็จะเป็นสาวอื่นครับผม แม่ ยามเย็นเราก็ยังทำงานครับพี่น้องเว้ย เปิดปิดไฟหน้าเปิดแต่ไฟรี เที่ยวสุดท้ายครับผม มาอยู่กับสาวเอิญครับแหมโอ้วันนี้ได้เปิดไฟ อึมครึม เปิดไฟโชว์นิดหนึ่งข้างล่างยังไม่มีไฟนะ <laughs> ใช้ได้นะ สวยอยู่ นี่ใช้ได้ครับผมบรรยากาศยามเย็นฮะ เที่ยวสุดท้ายเรายังสู้งานครับเป็นไงครับ
ง่วงนอนแล้ว
อู้ทำไมมืดแท้
ง่วงนอนแล้ว
เปิดไฟหน่อยปะ อ๋อสนามเด้อ
หน้าฝน
ไปทำงานเที่ยวสุดท้ายบอก
ใช่
เป็นไงวันนี้ได้กี่เที่ยวแล้ว
อุ้ยวันนี้เหรอได้15เที่ยว
15 เที่ยว
อุ้ยแต่ระยะทางไกลอยู่นะ
โว้สนามเด้อ
ประมาณไปกลับ20 โล
20 โล
เกือบประมาณนั้น
ค่าตัวเท่าไหร่เหลือเที่ยวเท่าไหร่
เที่ยวละ200กับ300มันแล้วแต่ที่อ่ะ
สนามเด้อ ใช้ได้ เนี่ยครับยังอยู่กับ เสาเอิญนะครับบรรยากาศยามเย็นอึมครึมแล้วครับผมเนี่ยครับท้องฟ้าเริ่มมืดแล้ว กับเสียนึกครับผมทีมงานพรพระอรหันต์ฮิตาชิครับผม EX 200 โอ้
กลับบ้าน
ฮะ
ดีกว่าอยู่บ้านได้พี่ดึก
ดีกว่าอยู่บ้านเฉยๆ เล่นเน็ตแชทหาหนุ่มๆมาเลย <laughs> เออ อ่ะเป็นไงช่อง YouTube เป็นไงบ้างตอนนี้
ก็
เรื่อยๆเนาะผู้ติดตามเพิ่มมาทีละ1 2 3ก็ตามนั้นแหละก็ว่ากันไป
ก็ลงคลิปเรื่อยๆแหละ
สู้ต่อไป
2-3 วันลงทีเพราะว่า
<laughs>
นานๆได้ออกงานที
อ๋อ
น่าจะได้
โอเคนะครับ รถเต็มแล้วเดี๋ยวให้เสาอื่นออกตัวครับผมงามพอสมควร เนี่ยครับ งานแรกที่ได้เปิดไฟ <laughs> ออกตัวแล้วครับผม โอ้ใช้ได้เลยทีเดียว โอเคแม่เที่ยวสุดท้ายแล้วครับแมคโครก็ขึ้นบินนะครับ จะขึ้นเทรลเลอร์แล้วกลับบ้านนะครับผมวันนี้เสี่ยก๊อฟก็มาครับเสี่ยก๊อฟว่าไงฮะโอ้โหสองดอกใช่ไหม <laughs> เสี่ยก๊อฟไปเอาเทรลเลอร์มานะเรียบร้อยครับผม วันนี้จบงานแมคโครขึ้นแล้วครับผมเที่ยวสุดท้ายกับสาวอื่นฮะยังไงก็
แล้วไปนี่
ฝากพี่น้องกดติดตามในส่วนของช่อง YouTube ด้วยกันแล้วกันนะครับในส่วนของช่องสาวเอิญน้ำซิ่งนะครับวันนี้ก็จากลาแต่เพียงเท่านี้ครับพี่น้องจะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ